วันที่ 13 ราคาอันประเมินมิได้ที่พระเยซูจ่ายเพื่อฉัน ชาลส์ สเปอร์เจียนนะครับเป็นนักศาสนศาสตร์เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงครับ ได้พยายามที่จะอธิบายให้เราเข้าใจว่า พระเยซูคริสต์นั้นต้องทนทุกข์ทรมานที่ถูกตรึงที่ไม้กางเขนนั้นเป็นความทรมานฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณจิตด้วย สำหรับฝ่ายร่างกายเราคงจะคุ้นเคยชินและได้เห็นบ่อยๆว่าพระเยซูคริสต์ต้องเจ็บปวดมากเพียงใดในการถูกตรึงที่ไม้กางเขน เพราะว่าวิธีการตรึง คนไว้บนไม้กางเขนเป็นการประหารชีวิตที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์จะเคยมีมา ก่อนจะนำถูกตรึงที่ไม้กางเขนก็เฆี่ยนตีนักโทษนักโทษได้รับความเจ็บช้ำนักโทษได้รับ ร่างกายถูกตีเลือดออกเจ็บปวดแสนสาหัสระดับหนึ่งแล้ว นอกจากนั้นเขาก็ตรึงพระเยซูบนไม้กางเขนด้วยตะปูทั้งที่มือทั้งที่เท้า แล้วก็ไม่ได้ตายในทันที การตรึงบนไม้กางเขนนั้น ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง พระองค์หรือว่าทุกๆคนที่อยู่บนไม้กางเขนนั้นนักโทษนั้นต้องกระเสือกกระสนหายใจอย่างยากลำบากอีกหลายชั่วโมงด้วยความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งจนกว่าจะสิ้นใจ นั่นก็เป็นความทุกข์ทรมานทางด้านฝ่ายร่างกายที่เราก็น่าจะรู้ดีว่าพระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใดที่บนไม้กางเขน แต่ว่าชาลส์ สเปอร์เจียนอยากชี้ให้เราเห็นอยากอธิบายให้เราเห็นถึงความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดในฝ่ายวิญญาณจิตของพระเยซูคริสต์ด้วยว่าพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานและรับความเจ็บปวดในฝ่ายจิตวิญญาณ มากเพียงใด ให้เราลองจินตนาการอย่างนี้นะครับว่า มีแก้วน้ำแก้วหนึ่ง และของเหลวที่จะเอามาใส่ในแก้วน้ำนี้ เป็นความผิด เป็นความบาปเป็นคำสาปแช่งเป็นความเลวระยำ เป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงของมนุษย์ทั้งโลกนี้มนุษย์ทั้งโลกนี้มีความบาปมากเพียงใดมนุษย์ทั้งโลกนี้มีคำสาปแช่งมากเพียงใดมนุษย์ในโลกนี้ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วมากเพียงใดทั้งหมดนั้นนะครับรวมตัวเป็นของเหลวและบรรจุในแก้วนี้ต่อหน้าพระเยซูคริสต์ ให้เราลองจินตนาการดูว่า มันน่าสะอิดสะเอียนขนาดไหน มัน สกปรกมัน มันสุดจะบรรยายว่า มันคืออะไร เพราะว่าขนาดตัวเราเราก็คงจะพอรู้ได้นะครับว่าตัวเรามีสิ่งไม่ดีมีความบาปอะไรบ้างบ่อยครั้งเรายังสะอิดสะเอียนในสิ่งที่เราทำในความบาปของเราเลยแค่บาปของเราเพียงคนเดียว แต่ว่าของเหลวนี้ เต็มไปด้วยความบาปของมวลมนุษยชาติ ทุกๆคน ความบาปของทุกคนคำสาปแช่งของทุกคน สิ่งไม่ดีทั้งปวงที่เกิดขึ้นในชีวิตของทุกๆคนมารวมเป็นของเหลวอยู่ในถ้วยถ้วยนี้ เสร็จแล้ววางต่อหน้าพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์มองถ้วยนี้พระองค์จะ รู้สึกอย่างไร พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนบริสุทธิ์ผู้ทรงบริสุทธิ์ แต่และเพราะว่าเพราะความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราที่มากยิ่งจริงๆพระเยซูคริสต์จึงทรงหยิบ ถ้วยถ้วยนี้แก้วนี้ที่มีของเหลวแห่งความบาปแห่งความชั่วนี้ยกขึ้นมาและพระองค์ทรงดื่ม นั่นเป็นความ เจ็บปวดนั่นเป็นความทุกข์ทรมาน ที่ต้องดื่มถ้วยแห่งนรกนี้ มันเหมือนการตกนรกจริงๆจริงๆจะมากกว่าการตกนรกด้วยซ้ำไปเพราะว่าการตกนรกมันก็จะเป็นเพราะว่าเราตกนรกเพราะบาปของเราเอง แต่นี่เป็น นรกที่เกิดขึ้นจากความบาปชั่วของทุกๆคน พระเยซูคริสต์ยอมเพราะรัก ยอมดื่ม ของเหลวแห่งนรกคือคำสาปแช่งความบาปนี้ และของเหลวนั้นก็มาอยู่ที่ตัวของพระเยซู พระเยซูผู้ทรงบริสุทธิ์ไม่มีบาปเลยบัดนี้ความบาปคำสาปแช่งทั้งปวงมาอยู่ที่ตัวของพระองค์มันจะ มีสภาพแบบใด จริงๆแล้วความ จินตนาการของมนุษย์ก็ยากที่จะเข้าใจผมเองก็ยากที่จะเข้าใจ นี่เป็นความล้ำลึกที่ต้องขอพระเจ้าเปิดเผยที่เราจะซาบซึ้งใจว่าการที่พระเยซูคริสต์ต้อง ถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ได้รับสภาพความเจ็บปวดพระองค์ต้องเสียสละอย่างไรบ้าง ถึงตอนนี้ พี่น้องทุกท่านทุกๆคนจินตนาการได้ไหมครับว่าการที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำเช่นนั้น มีคุณค่ายิ่งใหญ่เพียงใด การที่พระเยซูคริสต์รับความบาปผิดคำสาปแช่งของพวกเราทั้งหลายไปอยู่ที่ตัวของพระองค์นั้นมีคุณค่ายิ่งใหญ่เพียงใด มันมีคุณค่าที่ประเมินไม่ได้ที่พระเยซูคริสต์จ่าย พระโลหิตของพระองค์เพื่อบาปของเรา ข้อควรจำจากบทเรียนในวันนี้นะครับยาวสักหน่อย ก็อยากให้พี่น้องได้จำได้อยากให้พี่น้องได้พูดตามผมนะครับทีละประโยค พระเยซูทรงดื่มจอกแห่งการลงโทษจนหมด เพื่อว่าการลงโทษนั้นจะไม่มาก้ำกายฉันอีก มีแต่พระองค์เท่านั้น ที่สามารถจ่ายราคาอันสูงลิ่ว สำหรับการไถ่ของฉันได้ ผมอ่านให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งประโยคบอกว่าพระเยซูทรงดื่มจอกแห่งการลงโทษจนหมดเพื่อว่าการลงโทษนั้นจะได้ไม่มาก้ำกายฉันอีก มีแต่เพียงพระองค์เท่านั้นที่สามารถจ่ายราคาอันสูงลิ่วสำหรับการไถ่ของฉันได้